แต่หากเราสองยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา ก็จะได้ชัยชนะและเกียรติยศร่วมกันสืบไป
งาเบนหัวสู่ช้างศึกแห่งพระมหาอุปราชาทันที คลัง ฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถีป้วงพระแสงของเงา ฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดสิ้นพระชน จากตำนานสู่ตำนานเรื่องราวเล่าขานของคนไทยและช้างไทย พลันข้ามผ่านวันเวลา ย้อนลึกไปสู่บทบันทึกทางประวัติศาสตร์อันเกริกไกรของช้าง และจอมกษัตริยาธิราชเจ้าชาวไทย ใน ศึกยุทธหัตถี เมื่อพระมหาอุปราชานำทัพใหญ่หงสาวดีพร้อมไพร่พล200,000 เศษ บุกเข้าแผ่นดินไทยทางด่านเจดีย์สามองค์ หมายมุ่งโจมตีกรุงศรีอยุธยาให้แหลกราญ ณสนามศึกแห่งเกียรติยศปรากฏฟ้า พระมหาอุปราชา ส่งทัพหน้าเข้ารุกโหมโจมตี พร้อมกันนั้นได้ส่งช้างพลายพัทกรนำทัพใหญ่เข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาราชธานี และ ในรุ่งอรุณของวันแรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงหรือวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จออกต้านศึกด้วยการทรงพระคชาธารเจ้าพระยาชัยยานุภาพ โดยเสด็จพร้อมด้วยพระอนุชา สมเด็จพระเอกาทศรส ที่ทรงพระคชาธารเจ้าพระยาปราบไตรจักร ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นเสียสละได้แม้พระชนชีพ ทรงตระหนักดีว่าช้างทรงของพระองค์ตัวเล็กกว่า อีกทั้งทหารกล้าก็มีกำลังไม่มาก หากแต่สมเด็จพระนเรศวร ได้ทรงบุกตะลุยเข้าสู่กลางวงล้อมของกองทัพหงสาวดีในที่สุด ฝ่ายข้าศึกเห็นดังนั้น ต่างระดมยิงธนูหน้าไม้ปืนไฟมายังพระองค์ แต่ก็หาต้องพระวรกายไม่ มองไปทางใด เห็นแต่ทุมากาตลบมืดหมอกมัวไปสิ้น และ เมื่อฝุ่นจางลง จึงเห็นสมเด็จพระมหาอุปราชทรงช้างสูงใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ใต้ร่มไม้ด้านหน้า ท่ามกลางวงล้อมอริราชศัตรู สมเด็จพระนเรศวรทรงรู้พระองค์ดีว่า มีเพียงกระทำศึกยุทธหัตถีเยี่ยงจอมทัพเท่านั้น การศึกจึงจะสำเร็จ และหากเพลี่ยงพล้ำก็ขอให้สิ้นพระชนพระองค์ดี ทหารหาญทั้งปวงจะไม่ต้องสู้รบหลั่งเลือดพลีชีวิตอีกต่อไป
พระที่พระผู้ผ่านพบอุดดมเฮย ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธ พเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือมี
พระมหาอุปราชาเมื่อถูกร้องท้าจึงมีพระราชปรารถนาปะทะบารมีให้ปรากฏผลแจ้งแห่งแพ้ชนะ
เรา จะกระทำยุทธหัตถีกับพระนเรศวรให้สมเกียรติขัตติยะ
ขัตติยยุทธหัตถีระหว่างเรา จะได้ปรากฏ เกริกเกียรติไป ตราบสิ้นดินฟ้า
ทันใดนั้นพระยาช้างทั้งสองเชือกก็นำสองกษัตริย์ออกปะทะ ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี สองโจมสองจู่จ้วงบำรุง สองขัตติยะสองขอชูเชิดดำกระดึงกระลอกดูไวว่องนักหนา ควานขับคชแข่งทำเข่นเขี้ยวกลางสนาม ด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่าช้างเจ้าพระยาชัยานุภาพเริ่มเบนหัวถอยห่าง ไม่ยอมต่อสู้กับพลายพัทกรที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้าง
พ่อพลายเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่าท่านละทิ้งตัวท่านเอง และลาภยศของท่าน เราเกรงว่าแต่บัดนี้สืบไป ท่านจะไร้ยศศักดิ์ หากษัตริย์มาทรงท่านมิได้ ขอให้หยุดคิดดูเถิดว่า ขณะนี้ ชะตาของบ้านเมืองขึ้นอยู่กับท่าน และท่านสามารถสู้ให้เราชนะศึกได้ ขอให้ท่านดูราษฎรผู้ยากไร้ของเรา คิดดูเถิดว่า เขาจะต้องพ่ายแพ้ และกระจัดพลัดพรากถึงปานไฉน ถ้าหากเราสอง หนีจากสมรภูมินี้ แต่หากเราสอง ยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา ก็จะได้ชัยชนะและเกียรติยศร่วมกันสืบไป
ด้วยน้ำอสุชนน้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา ลังลงที่กระพองช้างเจ้าพระยาชยานุภาพ ตกต้องลงสู่ดวงตา บัดดลพระยาช้างต้องชูงวงขึ้นประนดสมเด็จพระนเรศวร แล้วเชิดงาเบนหัวสู่ช้างศึกแห่งพระมหาอุปราชาทันที พลัง ฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ก็ปรากฏเกริกฟ้า เมื่อเวลาเที่ยงแสงทรงกลด สมเด็จพระนเรศวรกระชับพระองค์กับพ่อพลายเป็นหนึ่งเดียว เกาะเกี่ยวกันเป็นกระแสสารแห่งความมุ่งมั่น โหมดันพลายพัทกรหันเบนไป จนทำให้พระมหาอุปราชาเสียหลัก สมเด็จพระนเรศวรจึงจ้วงพระแสงของเงา ฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดสิ้นพระชนอยู่บนคอช้างกลางศึกยุทธหัตถี สายกระแสพระบารมีเจิดจรัสประภัสสร รานร้อนศึกพ่ายกระจายหนี ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถีแห่งพระผู้ประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เกริกเกียรติมหาวีรกรรมยุทธหัตถีในคราวนั้น ช้างเจ้าพระยาชยานุภาพช้างศึกคู่บัลลังก์ ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทแห่งมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา พระมหาวีรกรรมยุทธหัตถีแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถิตอยู่คู่แผ่นดิน เพื่อให้จิตวิญญาณของไทยทั้งสิ้น ได้ตระหนักว่า ผืนแผ่นดินไทยนั้น เป็นดินแดนที่สำแดงถึงฤทธาบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทย ร่วมด้วยช้างราชพาหนะคู่พระราชหฤทัย ภาพอันอลังการตระการตาของงานแสดงสืบสานตำนานช้างไทยในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำ